มา เอมเชื่อว่าคำถามนี้มีหลายคนที่อยากจะรู้นะคะ มีเพื่อนๆถามเข้ามาเนาะ อยากเดินสายฝอค่ะ เริ่มต้นยังไงดี อ่า แล้วเขาถามว่าแอปที่ควรเล่นแอปไหนบ้าง ทีนี้คืออยากเดินสายฝอ คุณได้รับสิทธินั้น ถ้าคุณมีความรู้สึกอยากจะเดินบนเส้นทางนี้เนาะ ทีนี้ต่อไปคือเริ่มต้นยังไง ก็เริ่มต้นนะคะ มือใหม่ ที่โค้ชเอมจะแนะนำ ให้คุณน่ะ เตรียมความพร้อมตัวเองในเรื่องของภาษา นะคะ ไว้ในการสื่อสาร เพราะมันสำคัญและจำเป็นในการพูดคุยเนาะ อันดับที่สองคือเริ่มเรียนรู้ว่า อะไรที่เป็นกับดักในเส้นทางสายฝอ ยกตัวอย่างเช่นสแกมเมอร์ ผู้ชายที่ไม่ค่อยจริงใจ ผู้ชายที่แค่ต้องการแค่ just for fun เป็นลักษณะแบบไหน ทีนี้คุณจะรู้ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง คุณฟัง อย่างเช่นมาฟังโค้ชชะเอม สอง เริ่มเข้าเว็บหาคู่ ทีนี้เรื่องเว็บหาคู่นะคะ เว็บหาคู่ดีทุกเว็บ มีคนดีทุกเว็บ แล้วก็มีคนไม่ดี เว็บหาคู่เสมือนโลกใบหนึ่งของเรา แต่เป็นโลกในออนไลน์เนาะ ถ้าเรายกตัวอย่างใช่ไหมคะ บนโลกใบ บนโลกเราเนี่ย แต่ละประเทศแบ่งเป็นย่อยๆเนี่ย ก็มีทั้งคนดีและไม่ดี เว็บหาคู่เช่นกัน ทีนี้การที่คุณนะคะ ลองเข้าไปในเว็บไหนก็ได้ ที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย เว็บนั้นอะ มันใช้ง่าย มันสะดวกกับคุณ และที่สำคัญในการเดินเส้นทางสายฝอมือใหม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินสมัครแอปหาคู่ มันมีแอปฟรีเยอะแยะ ยกตัวอย่างเช่นไทยเฟรนลี่ เอ่อ ไทยคิวปิด อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ ก็คือให้คุณลองเรียนรู้จากเครื่องมือในการใช้ แล้วก็ลองสื่อสารพูดคุยดูนะคะ แล้วจากนั้นตัวที่สำคัญที่สุดในการดึงดูดผู้ชายเข้ามาในชีวิตคุณคือ คุณต้องปรับพลังงาน energy ของตัวเอง ให้โฟกัสทุกอย่างเป็นบวก แล้วมันจะง่ายมาก โอเคนะคะ